สวัสดี
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
จ้า
ครับ
สวัสดีค่ะแม่ตีบ่ล่ะ
เที่ยงแม่บ่ล่ะ
หวัดดี
นั่งโลดแม่
ทุกผู้ทุกคน FC
ครับ
สู้กันไหม
เป็นจั่งใดครับงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาก็อันหลุดไป
งวดที่ผ่านมารถ
วันนี้ก็สู้ไหม
มีเขามีหลุด
เนาะ
ตัวเลขก็มีเขามีรถเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
แม่นมีเขามีหลุด
วันนี้ฝันไปเนาะครับ
วันนี้ฝัน
นะ
ว่าเด็กน้อยผู้มาบอกเลขอัน41งวดก่อนนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้มันยกมือขึ้นจังซี่เนาะย้อนสอนกลับเนาะก็ว่า41บัดนี้มันมาให้ตัดผมให้บัดนี้เด็กน้อยคนนั้น
อืม
มาให้ตัดผมให้แน่ว่าซั่นแม่ยายก็มาส่งซะนี่ล่ะ
อืม
มาส่งซะนี่ล่ะเอาตัดแนวว่าซั่นตัดผมนักเรียนให้หน้าม้าให้ เที่ยงกันจัดตัด บานนี้ มาตีที่บัดนี้ จังได้ก็เป็น514เด้อว่าซั่นมือเป็น5
โอ้ตีแม่ตีตีแล้ว
ตีแล้วตีไว้แล้วนี่เด้นี่เด้
โอ้514
นี่เขียนไว้514เลขสามตัว
อืม
แล้วก็15แล้วก็ 14มีเท่า
เนาะ
โอ้เข้ากันตัวนี้
นี้ ความฝัน
15
เข้ากันนอนหลอดบานนี้
ความฝันมีเท่านี้แหละความฝันนะ
อืม
จังว่ามันสิ
คือฟันหน่อยฟัน
ฝันได้คือกันแท้แม่
ฝันเท่านี้นึงดิ
น้อยๆตัว
นอนหลอดใหญ่
ครับ
บ่ฝันหลายดิ
กันออดรอดแล้ว
อืม
ที่เขียนไว้พร้อมเด้นี่
กันหน่อยๆแคนๆเนาะ
นี่เด้ ฝันว่าได้ตัดผมให้เด็กน้อยนี่เขียนไว้พร้อมเด้นี่นี่นี่เห็นบ่
เขียนกลางดึกเลยบ่
ลูกขึ้นเขียนเล่นแล้ว
โอ
อืม้
ย
ฝันว่าได้ตัดผมให้เด็กน้อย บัดนี้ตัดให้แล้วบัดนี้ก็ตีเลขออกไว้พร้อมนี่เด้
ครับ
ก็สั่นจำบ่ได้แม่ยายนี่
อืม
ก็สั่นจำบ่ได้นี่นี่ จำบ่ได้อันนี้มันเลขของอันนั้นซื่อๆของปืนเขียนไว้ซื่อมันสิถึกจังมันเจ้าของดอกเขียนไว้ซื่อดอกอันนี้
อืม
นี่แหละความฝันน่ะ
มีตัวใดแน่แม่ตีเขียนไว้
นี่เด้เลขพศที่เฮ็ดยังเป็น
เอาอันความฝันแม่ตีมีตัวใดนะครับ
<coughs> มี514เลขฝัน
514
กับ15
เรื่องจะไล่ไป
14
514
เลขฝันนี่นี่
จ้าครับ
ครับ
อืม
เน้นๆเลย14
514แล้วก็14บ่
แม่น
นี่
5141แต่ว่ามักนี่ มัก14
จ้า
15
ตัวใดอีก
เคยถึกเทื่อนึงแล้วนี่ได้20,000 บาทเลขตัวนี้
อืม
สิครบรอบมาที่ว่ามาฝันได้14ว่าซั่นดอกจังว่าว่าสิไป
เดี๋ยวเอาตัวละเน้น
ซื้ออยู่
เน้นตัวใดครับแม่ตี
เลขฝันนี่บ่
ครับ
14
เน้น14ได้บ่ครับ
514
เอา15 นำบ่แม่ตี
เน้นเลย โอ้ยมันก็คือซ้ำกันล่ะมีเลข
อืม
อืม
สองคู่นึงเนาะ
ตัดออกมาในนี่แล้วเนาะ
แม่นนี่ล่ะ
54
15แล้วก็ 54
51 บ่ครับ
นี่ล่ะตัดได้นี่ล่ะนี่น่ะ ขนาดซี่มันจะเป็นหลายตัวสิว่าดิเนาะ
บ่หลาย
สามตัวมีตัวเดียวมันบ่ครับ
สามตัวมีตัวเดียว
514 เนาะ
ครับมันครบแล้วบัดนี้
บัดนี้
มีเท่านั้น
เลขตัวนี้เด้อบัดนี้เลขคำนวณเด้อบัดเด้อ
คำนวณบ่ครับ
คำนวณมี57 58
57 58
มีจักคู่ครับสองตัว
3 39 78 มีตัวนี้มีตัวนี้
ซ่าๆครับ มีสี่คู่
มีสี่คู่
บ่หลาย
ตัวนี้
57
57
58
58 39
39
78
78
78มีเท่านี้เห็นบ่ครับ
มีเท่านี้
สูตรคำนวณแม่ตีเน้นตัวใดครับ
ชุดคำนวณเน้น 57กับ78
57กับ78
พี่น้องฟังเอาจดตามนะครับ
39 39 สามคู่นี่แหละ
กับ39
นี่แหละสามคู่สามตัวก็057เลขคำนวณดิ
ครับ
ลอตเตอรี่ก็จะว่าไปซื้อเนาะมันบ่มี057น่ะนี่ได้257บ่ลอตเตอรี่นี่เด้อันที่ว่าเสีย10นี่จักมาแต่ไสดอกคิดมากก็เลยเอาเลย
ครับ
อืม
057 สามตัว
057ก็มีเท่านี้ล่ะเลขฝันก็มีเท่านี้ก็ไม่ซื้อก็ซื้อเท่านี้ล่ะ
ครับ
758
ถือว่าบ่หลายคู่
บ่
เขียนฟันให้นำนะ
หลายคู่ดิ
บ่หลายคู่หลายหาง
ฟันสามตัว
เลขฝันกับเลขอันนี้ 1 2 3 4
ขีดครึ่ง พันกับ
มีสี่คู่น่ะตัวเลขคำนวณ
ครับ
สี่คู่
โอ้นแขนข้างหน้าแม่ตีเนาะฟันนี่ก็ได้
มีสี่คู่
3987
ทางนั้นคือบ่มากับพ่อม่วน
แต่ว่าเลขเล่าก็เฮ็ดไว้แล้วเลขเล่าก็ได้
ครับ
หลานบ่มีแห้ง
ช่วงนึงมันตัด24ออก
หลานนอนลงล่ะ
เลขก็มา0กับ2เนาะเลขเล่าเมื่อคืนนี่คำนวณเขาอยู่เอาหลักสองฟันหน่อยๆจ้อๆซ้ำนี่แล้ว
แม่ตีลงทุนไว้ไปครับนี่สุดนี่
ลงบ่ได้หวยรัฐบาลไทยบ่ได้ล
อืม
งตั้งแต่ลอตเตอรี่นี่มันบ่มีคันมีเท่าใดว่าสิเอาหลายอยู่
มีเท่าไหร่เมาหมดเลย
ที่เอาตัวไหนครับเมาเบิด
สิเอา57กับ78นี่
57กับ78
แม่นนี่นี่เด้
โอ้เอามาแล้วเอามาแล้วก็มี
โอ้เอามาแล้วครับพี่น้อง
นี่
ปาน
มันบ่มีหยังวะ
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ
78 57แล้วก็10
นี่แล้วก็ลงทุนตัวนี้ล่ะจักอวยถือบ่ฮู้นี่เนาะมันอวยกับหลังกลับหน้า
อืม มันอยู่
มีเท่าใด
ถืออยู่
สองด้าน
เอาเมิดติแม่ตี
บ่มันอยู่สองด้าน
ครับอยู่สองด้าน
ถ้ามีมาเท่าใดนี่เอาเมิดเลขสองคู่นี่
เอาแล้วมันบ่มีหยังวะ
เอาแม่ค้าลอตเตอรี่ได้ยินแล้วเอามาให้แม่ตีเด้อ
เอามาส่งแม่ตีในเด้อ
เอามาส่งเพิ่นในเด้อพี่น้องเอ้
เอา
ย
เอาคือเก่าแหล้ว
นิ่งๆแป๊บหนึ่ง
อืม
เออบอกแน่เอามาให้เบิ่งแหน่
แม่เหรียญก็สิซื้อคือกัน
ครับ
อยู่บ้านได้เกาะไม่ตีเพื่อจะได้มาส่งถึง
เพิ่นมีขาประจำ
เพิ่นมีขาประจำอยู่
ขาประจำอยู่ทางใดบุหลายทางอยู่ แม่นมาส่งก็บ่มีละหวานบ่มี
ครับ
พ่อ
มาแล้วมันบ่มีแหม
โตเฮาอยากได้
เลขชุดนี้ว่ามี
ตัวอยากได้อะนะมันบ่มีแหม
อืม
เพิ่นมาแล้วดิเว้าอยู่นี่น่ะเมื่อวานก็มาผู้หนึงก็
เป็นเลข
เอาโชคใส่
บ่มี
ก็เลยบ่ได้กันเนาะ
เอาให้ แม่ตีโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะ
ก็เลยบ่ได้มันบ่มีนะ นี่ล่ะ
เบิ่งรูปเมตีถือบ่ครับ
ยังไม่ตีบ สำรวจเบิ่งก่อน ตรวจเบิ่งก่อน
ถูกอยู่ ถูกอยู่หรอก
แม่นาย
จ้า
โอ้อันนี้ขั้วหาซี่ขั้วออกจาก
เจ้าอยากได้ปลาแดกมาหาข่อยเด้อ
จ้า
ตัวนี้
ข้ามที่กินนี่
เริ่มคือพ่อว่าแต่
ถูกอยู่ดอก ตัวนี้เป็นหาหนึ่ง
เซียนหวยหลวงเซียนว่างไง
ถูกอยู่
เอาหันมาบัดนี้ครับแม่ตี
ก็มีเท่านี้ล่ะ
อืม
บ่หลาย
ครับพี่น้อง
ฝันว่าเด็กน้อยผู้เก่าเนาะ มันบ่ยกมือมามันมาให้ตัดผมให้บัดนี้
อืม
มันก็เป็น ผู้ฝันนี่ก็เป็นซีน้ำซีเนาะ
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งล่ะติ
แม่นตีซอยเด้อ FC เอ้ย ฝันก็ฝันวางซั่นล่ะ ผู้มาบอกเลขงวดก่อนนี่ล่ะ
อืม
ตัดผมมันก็เทิงหัว
ปล่อยเลข 04เลยเราว่าเดมือจะแดกระแด
แม่น
ตัดผมมันก็ตัดเทิงหัวมันก็เป็นหัวคนตัว
มานิ้วหนึงมาบอกว่านี่ เลขออกมาสามตัวก็041อะไรงวดก่อนนี่
ตรงตรง
ตรงๆเลย
เด็กน้อยผู้เก่าสิบ่เป็น
พวกอันนี้
14คือเก่าบ่ติแม่ตี
มันเป็นผู้เก่าดิ
บนมันสิมา41บ่บาด14บ่บาด
มันตีอย่างนั้นมีจักน้อยจ้า
เอาแคปหน้าจอเลยพี่น้อง
โอเค
แคปหน้าจอเลย
ไหลไว้ไปทั้งเมืองคนบัด
เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเด้อตัวเลขงามๆครับ เลขก็สวยนะครับ